ตำรวจปลอมตัวเป็นช่างปูน ขึ้นรถสองแถวรวบแก๊งค้ายานรกค่ะ เมื่อเวลาเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะ พลตำรวจเอกกิตารัตน์พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้สั่งการให้รองผบตร ผู้ช่วยผบตร บูรณาการกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาล และตำรวจปราบปรามยาเสพติดรวมกว่า สี่สิบ นาย ได้เปิดปฏิบัติการทลายเงามืดนานา เข้าจับกุมขบวนการค้ายาเสพติดในพื้นที่ย่านนานา ถนนสุขุมวิท สิบเอ็ด แขวงคลองเตยเหนือ เขตวัฒนา กรุงเทพมหานครค่ะ การจับกุมครั้งนี้หลังได้รับรายงานจากกระทู้ในคอมมูนิตี้ออนไลน์ ที่มีสมาชิกกว่า สี่แสนสามหมื่น คนทั่วโลกซึ่งมีการโพสต์แจ้งเตือนถึงกลุ่มชายผิวสีที่มีพฤติกรรมขายยาเสพติด หลอกลวง และก่อเหตุล้วงกระเป๋านักท่องเที่ยวในย่านนานา ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทย จากการสืบสวนพบว่ากลุ่มผู้ต้องหามีรูปแบบการจำหน่ายยาเสพติดที่ซับซ้อน โดยจะอมยาเสพติดไว้ในปากเพื่อป้องกันการตรวจค้น และเมื่อมีลูกค้าชาวต่างชาติมาซื้อ ก็จะคายยาเสพติดออกมาส่งมอบกันทันที หากพบเจ้าหน้าที่จะกลืนยาเสพติดลงท้องเพื่อทำลายหลักฐานค่ะและเพื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย เจ้าหน้าที่กว่า สี่สิบ นายค่ะ ได้ปลอมตัวเป็นช่างปูน ขึ้นรถสองแถวเข้าไปในพื้นที่ก่อสร้าง บริเวณซอยสุขุมวิท สิบเอ็ด ก่อนซุ่มสังเกตการณ์ จนพบชายผิวสีรวมตัวจำหน่ายยาเสพติดให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติ เมื่อได้จังหวะค่ะ รองผบชน ได้สั่งการให้ชุดปฏิบัติการเข้าชาร์จทันที เกิดเหตุชุลมุน ผู้ต้องหาบางรายพยายามกลืนยาเสพติดเพื่อทำลายหลักฐาน แต่เจ้าหน้าที่ก็สามารถควบคุมตัวไว้ได้ทั้งหมดค่ะผลการจับกุมสามารถควบคุมผู้ต้องหาได้ เก้า ราย ประกอบด้วยชายชาวไนจีเรีย แปด ราย และชายไทย หนึ่ง ราย พร้อมด้วยของกลางที่ตรวจยึดได้ ได้แก่ยาเสพติดให้โทษประเภทสอง หรือโคเคน น้ำหนักรวม สี่ กรัม บรรจุหีบห่อพันเทปสีดำ และโทรศัพท์มือถือ สิบเอ็ด เครื่อง ซึ่งพบข้อมูลการซื้อขายยาเสพติดจำนวนมากเบื้องต้นค่ะ เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหา ร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทสอง หรือโคเคน โดยมีไว้เพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต อันเป็นการกระทำเพื่อการค้า และก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชนค่ะ
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN